มันจะออกบ่ได้มันก็บ่
สวัสดีพี่นางมาพบมาพบกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันสงกราน
สบายดีปะลุง
ปลาลุง
ต์ น้องบิ๊กน้องบอยกำลังมา
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
เนาะ
ขอขมาพ่อใหญ่แม่ใหญ่
สบายดีพี่น้อง
หาโฮดเป็น
อ้าวทุก
ไปยายพาให้แม่ยายนั่ง
ได้เงินหลายเถอะวะ
เจ็บท้องเลยป้าป้าป้าเมื่อเมื่อ
หาโฮดไผ
เฮ็ดดีๆลูกเฮ็ดดีๆมาน้องบิ๊กน้องบอยขอขมาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มื้อนี้มื้อปีใหม่ลาว
พี่มาทั้งปีบ้านมาทั้งไอ้บิ๊กไอ้บอยไปติล่ะ
มื้อสันวันดีน้องบิ๊กก็เคยเว้าอิหยังให้พ่อใหญ่ก็ขอโทษเด้ออย่าให้มีบาปมีกรรมมาเลยลูก ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมันควรยืนยกขึ้นได้ไหมลูก ยกขึ้นเออ
เอออันนี้ใครโชคดีเนี่ยก่อนหนึ่งเทียน
อืม เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนแป๊บนึง
นี่แนวนี้
เออ
นี่แนวนี้
เอาไปนะมันนางงามเพราะคือนางอยู่นี่
เอาเฮ็ดนะ
นางงาม นางงามโลก
เอ
นั่นเบิ่งให้นั่นนั่นนางฟ้านั่นน่ะโอ้กลับไปปั๊บเขาเลยนะเห็นบอก
อนั่น เออนานเห็นบ่นั่น น้องฟ้ายังเฮ็ดเป็น
เออ
อ้าว
เพนยากกันมัน
ตั้งมาแล้วนะบ่ต้องตั้งนะเจ้านะ
จับหรือบ่
ย่างเอาโลดนะ
อาสั่นจับก็จับ
แล้วก็จังส่ง มา ยกขึ้นพ่อใหญ่
เอาเอาเอา
คู่ข้าวใส่
โอ้นั่งดีๆดีกว่านั่งก็ได้โอ้ยมึงเห็นอยู่ฟ้าพระนั่งนั่น
คู่ข้าวใส่ลูก เออคู่ข้าวใส่บอย
เออ
ดีๆยืนให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ยับเข้าพร้อมกัน เออ ว้าว
เอาเร็วๆ
ให้พ่อใหญ่อายุมันควรยืน
ไอ้ว่าพ่อใหญ่อายุใหม่คนยืน
อายุร้อยปี
อายุร้อยปี
เอออยู่กับลูกกับหลานเออ
ครับผม
บ่ฮอดก็เก้าสิบก็ดี
<laughs> นั่นเด้เอามึงว่าอีหยังลาวอันเอา
ให้ลูกหลานอยู่ดี
มึงขอขมาเราไหม
กราบไหว้ปู่ย่าตาย
มีแรงเด้อ สิ่งใด
หาหาโฮด
ายอัน
มา
เป็น
นี้นี่
ให้มีแต่ความสุข
เออนบ นบเอาลูก
อ่าปี
ความเจร
นบเอา
เก่าปีใหม่
ิญ
อ่ะ
ห้ามเฮียนก็ขอให้ได้สมมักสมปรารถนา
ปีเก่าไปโอ้ยปีอัน
ปรุงไว้ก่อน
เก่าปีใหม่มาฮอดแล้ว
เอาลงกัน พ่อเทีละคน
ขอให้ความ
ให้พ่อใหญ่เว้าก็ได้
แนวบดีได้นี้ไปน้ำปีเก่าเด้อปีใหม่เข้ามากับลูกหลานมีแต่ความสุขความเจริญลูกหลานผู้เข้าบ้านผู้
กูน่ะนางฟ้ากัน
ได้ มีสุขสู่แนวโฮม
โฮด
โอ้ย
เจ้า
โฮดไผนี่ใหญ่
ให้พวกเจ้าและสองทั้งหลาย
เออโหทำยังไงบ่
เยี่ยมอยู่
เจ้า
เย็บเย็บเย็บ
เจริญดีเรื่องหุ่ง หุงหมูลุงและป่าใช้ได้จึงดีให้ทั้งสองเจ้าว่านี่มีหมูเงินทองไหลแฝงเขาฟองไหลมาสู่แนวสู่แจ้
น้ำไอบอยน้ำกัน
มีผ้าแพร่พันพร้อมไหลมาตุ้มโฮมในชมพู่ทวีปนี่ให้มีล้นกว่าเขาผู้แล้วกันเป็นได้ลูกเต้ากลายเป็นผู้ช่วยๆให้จะรวยเงินคำกูสู่แนวหาได้ให้แน่นอนในห้องฟางท้องประสาท
อืม
หุงหมูโพยพญานาคให้หนี้พ้นเจ้าห่างไก่หันถอนจัตตาโลตัมมาวัตันติอายุวันโนสุขังพลังชายาสิทธิทานังลาพังสุทธิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจาวันโนจาโภคัง
อืม น่ะ น่ะ นบนบป้านบ
วุฒิจายาสวาสตาวัฏาจายุจาสิวาสิทธิภาวันตุเต
เอากราบลงลูกกราบพ่อใหญ่แม่ใหญ่กราบกราบเด้อลูก
น่ะกาบเต กาบตีน่ะ
อื
อืมอืม
ม มานำมาส่ง น่ะน้องพาส่งก่อน
อ่ะสงสง
บ่
ป้ามา
หาท้องให้เอง
สองมือเด้อลูกสองตีนสองสองมือก่อนจะงดตีนลูก
อืม
อ้าวออกออกมาได้จิ้มมันแตกโลด
เออน้องผ้าก็ให้ย่างได้เด้อบัดนี้เด้อขอพรนำพ่อใหญ่แม่ใหญ่
เฮ้ยนางดีใจ
ว้า
เออ
เอออ่ายังไปไงเออ
พอยังบ่จบ
ยังยังพ่อใหญ่
เออเอา
เออ
พอยังบ่จบแหละนะเบิดแหละ
ไป
น้ำหอมค่ะพี่น้อง้
โอ ย
อืมอืม
อ่าอยู่ดีมีแห้งเป็นคนผู้ผู้ดี
โอ้ยดีใจคักเนาะ
โหดลงแน่นำนะ
ผู้ผู้ดีคนจบคนงามเด้อ
พู พูดนะ
ลอยเอ
เออ้
ยเด้
แล่นได้กุ้นกุ้นพ่อใหญ่ว่าบาด
อ
เออ
นี้
มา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 
เพราะให้ไอ้บิ๊กแบบนี้
พอแล้ว
ไอ้บิ๊ก
เออ
เก่งเก
เก่ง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 ่เก่งอืม
ง
เสมอรออินตาขอให้กายย่างามดังสาวตะวันผ้าพุ่นละ
เล่นต้องการบ่
อืมเป็นสงกรานต์ให้พ่อใหญ่
มาฮด
เป็นสงกรานต์ให้แม่ใหญ่อะ
ให้เรียนหนังสือเก่งๆน้องบิ๊กนะ
เงินให้ได้มูลใส่ก็ให้ดี
ให้เป็นเจ้าคนนายคนใหญ่มาเลย
เฮียนให้เก่งเซ็งให้ได้มูลใส่ก็ให้ดี
อยากจะ
เออ
หาย
ยำเจ้าย่ำ
หายผู้ใหญ่ดี
<coughs> เฮียนหูวิชาการทั้งโลกให้ประสบโชคดีให้ได้ที่ยอดเยี่ยมเปอร์เซ็นต์เต็มฮอดห้อยคะแนนน้อยอย่าได้หวัง
ยังพ่อใหญ่ด้วยลูก
ย่ำเจ้าสอบทุกครั้งที่หนึ่งอย่ามีตก
โอ้ยคะแนนมาโคกเลย
เตรียมสอบเตรียมอุดมศึกษาปริญญาตรีหรือ
เต็มที่ก็ได้แต่มาโคกเท่านั้นแหละบ่
เจ็บดิ
โทอย่างงูเขาให้ขาว
เจ็บก็สิโฮด
มา
พอง
คือกันแหล้วเนาะ
แล้วแม่เอ้ยได้
คน
ให้
นะกันเลย
ไทย
สมองเจ้าดีให้ขันตีเจ้ากล้าให้ปัญญาเจ้าเรือนให้ความเพียรเจ้าหลายให้
สิบ่ให้ค่อยแล้วโฮดน้ำบ่
คนน้ำโลด
สมหมายทุกครั้งดังใจเจ้านึกปอง
ไอ้
เอา
เด้อ เจ้าเฮียนขายกองย่ำเจ้าตองนะให้จำ
มามา
เออ
จด
เอาแล้วแล้วก็เอามา
แล่นแล้ว
ยาม
น่ะแหม่
ก็ถอย
เจ้าเขียนหรือโตใส่งดงามดังพิมพ์ไว้
ให้คนอื่นเขาโฮดน้ำแน่ติล่ะ เปรี้ยว
ถอย
เขียนกฎหมายในร้อยวิชาคู่ธรรมศาสตร์ให้สมมาตรและมุ่งสูงขึ้นดังนึกฝัน
มาพี่ เออ
คันเจ้าเฮียนจบสั้นสมัครง่ายกะคันเจ้าเฮียนจบสั้นสมัครงานก็ให้ง่ายที่เป็นผู้เป็นนายแพทย์เสมียนให้
เด่นน้ำบ่
บ่เล่นก็จังเล่นนะเฮ้ย
เลื่อนขั้นถึงสั้นโท ให้ได้เมียผู้โก้ให้ได้สู้ผู้โก้ลูกคองสมองดีมีสติปัญญามีชีวาหัวคิดสามารถทำชีวิตให้สมจิตมุ่งหวังให้ชื่อดังผ่านเสียงผ้าผู้ได้ทำเด้อ
เห็นแต่สิเล่นอย่างเดียวเว้ย ให้โฮดพ่อใหญ่กว่าติ
สาธุเอาแน่ลูกสาธุเอาแน่เอ
ฮะ
อนั่นแหละมามามาให้แม่
นี่น่าดิ
เด้อให้ดีมีแห้งเด้อแม่เด้อ
ไปไปในน้ำต้องการไปไปดิไปไป
อยู่น้ำลูกน้ำหลานไปโดดๆเด้ออยู่เฮ็ดหลายเวียกนะจักพักผ่อนแน่
ไปไปไป เออจังหน่อยก็ลง
เออ
ตัวบัวบัว
เออ
เด่นท้องการก่อน
เอา อายุดีไม่แห้งอย่าเจ็บอย่าไข้อายุมันควรยืนอายุน้ำลูกน้ำหลานหนึ่งเออร้อยปี
เมื่อเก็บเมื่อเก็บไปน้ำปีเก้าปีใหม่ก็มากันมีแต่
เป็นเป็นนะ
พันปีคนได้ไม่ใหญ่
ความสุขความเจร
นะเหยียบหัวให้แน่
เป็นน้ำบบดิ
ญ
ไป
เหยียบหัวให้แน่
อ้าว
ไปเลยไป
เอาพ่อใหญ่คือกัน
เอาเหยียบเหยียบเหยียบเป็นไง
เร็วเร็ว
บ่เจ็บบ่ไข้ อายุยืนยาว
เออ
หัวเรา
อ้าว
แห้งแห้ง
แห้งอ่า
ไม่ใช่
ยาย
กินแค่หัวมัน
ไม่ยาย
เท้า
ยาย แห้ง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 เอาลงเอาเตียงเลยเหยียบล่วงเลย
เอาเลย เอาไงทวนแล้ว ไปเฮ็ดอย่างนี้แต่ลาวแล้วจัดเลยเด้
ไอ้บอยนี่รุ่น ใจถีบเลิกบอยนี่บ่ได้เด้อมึงนี่
น้องบอยรุ่นไหวถีบไม่แง่งนอน
อ่าอยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความไข่
อ่า ส่งแทนพ่อแทนแม่
เอ
อืม
อ
ว้าว
หายเกาะหายหายหายพยาโลกาเอามันคนเงินคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทอง
ป้าตบ ไปใช่แล้วซุไปเล่นน้ำ
ไปแล้ว
ไปแล้วสงกรานต์
เลยบ่
ห้องอยากไปเล่นน้ำ
แล้ว
ของอยากไปเล่นสงกรานต์เลย
เฮ้ย เออเลยนะบ่ได้ยอมเด้อ
ใส่เบิ่งไปเบิ่งนางก่อนได้นางอยากเล่นสงกรานต์
บ่ยอม
พุดลูดนั่น
จน
พุดพี่
มันบ่กล้าซ้ำบิ๊กนะ
เล่นน้ำ
ป้ากะบ่กล้า
เล่นน้ำไหม
บ่กล้านะนั่นน่ะญาติ
เออจงจ้าจงน้ำเปียกได้ยีเปียกนั่นสงกรานต์ไปยันชกเปียก บ่เปียกหรอ
เออ เออบ่เปียกดอกคือผ่านมา เพิ่นจะกลิ้น โฮดอันจงอันไม่ใหญ่แล้วเพราะว่าเล่นมาผู้ผู้ไอ้บอยเอาทางมาว่าซั่นเอาเล่นนะแม่
การขึ้นรถพระ
มาดิบิ๊ก
เออมาพี่บิ๊ก มา
แล้วก็สิแล่นนี้น้องยังน้องแล่นบ่ได้ก็ได้
มาเออ มาพี่มาพี่มาพี่เร็วๆมาให้โฮดดีๆว่าแม่ เออแน่ เอาเร็วๆบ่ทันเขาแล้วนะ นี่เออเอาเอาเอา
บิ๊กบิ๊กมาบิ๊ก
สักอยากว่าว
อยู่เยี่ย บ่เยี่ยวเยี่ย
อ๋อเขาโฮดเลยนะเอาโฮดเลยไหม ไอ้บอยคือนั่นมาแต่จ้ะ เออ
จ้า
แต่แม่แอบก็ไปซอยผ้านะแม่
เลยไม่ไปซอยฟ้าเลยนะเขารุมไปฟ้าเลยนะเร็วๆ เขารุมมาเลยเดี๋ยวเออนะเอารถแอป เอารถแอป เดี๋ยวจะเล่นออกทางเด้อ
รถไอ้เบย
เฮ้ยได้บ่อยเออไล่รถแอปเออเนี่ยเออเออ เอาระวังล้ม เออ เออเออเออ
บอย
โอ้ยจะไปแกล้งเจ้าน้องนั่นน่ะ
ไม่ไม่ ล้างดูแม่มาล้างนี่
เดี๋ยวรถนะ
โอโลก
รถมาเขาบ่จอดเราจะเป็นสาดใส่เขาเด้อ เขาบ่จอดดอก
เดินเร็ว
อย่าไปสาดใส่เขาเจ้าไหน อืมโพสไอ้บ่อยน่ะ
เนี่ย
โพสไอ้บ่อยน่ะรถ
พอหนาว
หนาวยี่ห้อจากตายโพสรถแอบเออ ปาดโต
บายบายบาย บาย
อืมเอา
บาย
ระวังล้มมื่นเด้อ
เจ็บ
เออ เออจะไปแกล้งเจ้าน้องนั่นนั่นติละบ่อย
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นมากวงนะมันเจ็บนะ
เออเออ
จะน้ำนะอย่าเล่นมากวง
ไปแกล้งเจ้าน้องติละบ่อย
เดี๋ยวมันเจ็บ
อ๋อ
โอ้ยเจ็บปากเลย
<laughs>
โอ้ย
เต็มหน้าใหญ่เลยบ่
บอกนี่จะมาโค้งบอยมัน เออเข้าปากและขม ว้าย
ถาลูกเข้ามาถาลูกเข้ามา
โอ้ โอ้ย
อืมอ๋ออ้วนยังบ่ทันเปียกบ่ คุณบ่อย่าแกล้งใส่กันนะ
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งไงหนึ่ง มือพี่
โอ้ยสิแม่นเพิ่นม่วนเด้เนาะเอาๆๆ อืม อืม
อย่าแกล้งใส่กัน
อย่าแกล้งอย่าแกล้งอย่าแกล้ง โคตรเอา
อืมโหดเอาโหดเอาอย่าแกล้ง
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้ยไปก็บ่ได้
โอ้ได้
อ๋อ <chuckles> แล้วมาตีใส่กันแฮงแท้
ป้าบ่แตก
ผมกู
อืม
น้ำมันที่เบิดแล้วนะ
อย่าเล่น
อืม
โคตรเขา
อืม อืม
หนาวเลย
เอาหน้าเอาอะไรประกวดนะ
น้ำวลีได้
เข้าบ่หนาวเหรอเขาหอน เก่งกันเขาคือเรามาไปที่เขาคือมาลง ตกไล่ เออไอ้เงินกิน
ถ้ารถเข้ามาจึงหดแต่ว่า
เล่นกันเองอยู่เบิดกับปุ้ยหนึ่งเลยเนาะจุย
เนี่ย ไม่ได้
เออหดไม่ใหญ่บ่ ฮะ
วันนี้เราแวะคันมาแวะเลย
ไปโอนมาลูกไหนมาลูก
เรามาคิดเลย
โคตรผิดท่าแน่ตู้
หดป้าในสู้ว่าซั่นเอาหดแม่
โคตรเข้าตัวเด้อ
มันจะแกล้งสิน้องยังว่า
ขวดเต็มหาที่สั่งง่ายทั้งทั่วหรือแล้ว จ้า